สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด สิ้นสุดการรอคอยเพชรพระอุมา นวนิยายในตำนานเตรียมเป็นละคร แฟนๆนวนิยายสุดเลื่องลือ บทประพันธ์โดยพนมเทียนอย่างเพชรพระอุมา ที่รอคอยการถูกนำมาสร้างเป็นผลงานละครและภาพยนตร์ กันมาอย่างยาวนาน เตรียมเฮกันดังๆได้เลยค่ะ เพราะล่าสุดมีการยืนยันแล้วว่าวิกหมอชิตช่องเจ็ดสีผู้ถือลิขสิทธิ์นวนิยายเรื่องนี้ เตรียมนำเพชรพระอุมามาสร้างเป็นละครโทรทัศน์แน่นอนแล้ว โดยมอบหมายให้ค่ายโลลิเซียมผู้สร้างละครบู๊เรตติ้งดี เจ้าสมิงรับหน้าที่ดำเนินการสร้าง ซึ่งในโลกออนไลน์ก็ฮือฮากันทันทีค่ะ ลุกขึ้นมาแคสติ้งตัวนักแสดงเด่นกันใหญ่ ว่านักแสดงช่องเจ็ดคนไหนที่เหมาะสมกับบทบาทเด่นในเรื่อง ทั้งรพินทร์ ไพรวัลย์ แงซาย คุณนายดาริน วราฤทธิ์และมาเรียฮอฟมัน ซึ่งมีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ นั่นก็คือเวียร์ ศุกลวัฒน์ ออฟชนะพล เข้ม หัสวีร์ ชาวเน็ตบอกเหมาะกับบทรพินทร์ ไพรวัลย์ มิกค์ ทองระย้า ชาวเน็ตบอกเหมาะกับบท แงซาย นาว ทินานาถ เปรี้ยว ทัศนียา มีนพิชยา ชาวเน็ตบอกเหมาะกับบท หม่อมราชวงศ์ดาริน วราฤทธิ์ สุดท้ายที่เหล่าชาวเน็ตเขาแคสติ้งมาว่าเหมาะสม จะเข้าตาผู้จัดได้สวมบทบาทเหล่านั้นจริงหรือไม่ คงต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ ตอนที่ละครเปิดกล้องถ่ายทำกันอีกทีนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากที่นี่ ดอท คอม อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ